เมื่อนักเรียนรู้ว่าที่บ้านเรานะคะทำซาลาเปา นักเรียนก็ขอกินใหญ่เลยค่ะ บอกว่าอยากลองชิมซาลาเปาฝีมือแม่ครูเมย์นะคะ วันนี้เราก็เลยเอามาแจกนักเรียนค่ะ เราก็หยิบไปให้ครบคนเลยนะคะ พอมาถึงตอนเช้าก็รีบมาถือของช่วยเลยนะคะ หลายคนก็อยากกินไส้เค็มกันนะคะ แต่เราเอามาอย่างละครึ่งนี่เลยค่ะ ตัดสินปัญหาด้วยการเป่ายิงฉุบนะคะ นี่ดูสายตาน้องก่อนนะคะ หยิบไปเลยค่ะนักเรียน ดีใจมากๆเลย เดี๋ยวเราจะรอกินพร้อมกันนะคะ
อ่ะหนึ่งสองแกะกินเลย แกะกระดาษก่อน
นี่นะคะ ตอนกินเราก็ถามว่ามีใครอยากออก TikTok ครูไหมนะคะ คนที่เห็นนี่ก็คือสมัครใจนะคะ อยากอยู่ใน TikTok ของคุณครู